สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจะหวนกลับมาใหม่นะคะ ก็การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครคนนั้นจะหวนกลับมาใหม่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ชาวธาตุน้ำทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงพื้นฐานกันก่อนค่ะ The Sun The Tower The Wheel of Fortune โอเค อัศวินถือไม้เท้า Two of Cups ห้าไม้เท้า The Fool ราชินีถือเหรียญ 6 ดาบ และ 9 เหรียญนะคะ ตัวตนของชาวธาตุน้ำคุณได้ไพ่เดอะซัน เหมือนกับว่าตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ มาถึงจุดที่มันมีความสุขความสบายใจอย่างมากนะคะ ถ้าคุณคาดหวังอะไรไว้อะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ สมปรารถนาในสิ่งที่คุณวาดหวังไว้นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำก่อนหน้านี้นะคะ มันมีการจบการจากแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะ อาจจะมีใครบางคนเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือคุณกับเขาอาจจะเลิกกันอยู่ๆก็เลิกกันหายกันไปจากกันไปนะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวตนของคุณก่อนหน้านี้อาจจะเสียใจมาก แต่พอเวลาผ่านไปเหมือนคุณน่าจะทำใจในเหตุการณ์นั้นได้แล้วนะคะ เหมือนมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบทำร้ายจิตใจคุณมาก คุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณรู้สึกเสียใจ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง มันก็ดีขึ้นบางส่วน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ใจคุณยังเหมือนมีความรู้สึกรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มองว่าถ้าคุณโสดอยู่นะ ถ้าชาวธาตุน้ำคุณโสดอยู่แล้วคุณยังไม่มีใครในตอนนี้ค่ะ ก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจะมีแฟนใหม่อยู่นะคะ หรือถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน หรือถ้าแต่งงานแล้วก็มีโอกาสมีลูกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าด้วยตัวตนของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสที่มีความรักดีๆเข้ามา แต่ใจคุณมันยังเหมือนคิดถึงคนเก่าๆอยู่ ความรักที่มันจบไปแล้วที่มันจากไปแล้วนะคะ ถ้าถามว่าคุณกับเขาในอดีตเป็นยังไง คุณกับเขามันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเป็นคู่ที่ใช่อะค่ะ คนคนนี้ที่คุณที่จากกันไป ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คนคนนี้ที่คุณเคยคบหาด้วยอะค่ะ เขาเป็นคนที่คุณรักมากนะ คนที่คุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเหมือนที่สุดในดวงใจของคุณก็ว่าได้นะคะ Two of Cups ใจหนึ่งคุณเคยคาดหวังว่าคนคนนี้จะเป็นคู่ของคุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบไปจนแก่จนเฒ่านะคะ อยู่ๆมันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันต้องจบลงไปจากกันไป มันอาจจะเป็น ภาวะหนึ่งของชีวิต หรืออาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่คุณจะต้องเจอนะคะ The Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าในดวงชะตาของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณไม่สนใจคนเก่าแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะมีรักใหม่ๆ รักดีๆเข้ามานะ The Wheel of Fortune มันเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะเดินหน้าต่อไปก็ได้ จะรอคนเก่าก็ได้ แต่ มีนัยยะว่าไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอาจจะต้องรอคอยด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมของมันเอง มีโอกาสที่คนเก่าจะหวนกลับมาอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนตัวคุณเองอะเหมือนเป็นพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานของคนใหม่ๆที่จะเข้ามามากกว่า อัศวินถือไม้เท้า คุณเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอคนนั้นหรือเพื่อใครคนนั้นที่คุณรักมากๆอะนะคะ ตอนนี้ ในชีวิตของคุณอะเหมือนกับว่าในเรื่องความรักอะมันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยตัวคุณเองอาจจะหันไปโฟกัสในเรื่องการงานเนาะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณเองค่ะ มีการงานที่เหมือนยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ อาจจะมีแบบงานวุ่นวาย หรืออาจจะเป็นช่วงปีใหม่ที่ว่างานมันยังไม่ลงตัวนะคะ เลยมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่า จิตใจของคุณนะคะโฟกัสแต่เรื่องการงานกำลังจะจัดการ งานที่มีปัญหามี issue อยู่ให้มันค่อยๆเคลียร์ให้ค่อยหายไป หรือถ้าหมายถึงความรักความสัมพันธ์ คุณพยายามที่จะจัดการความรู้สึกในใจลึกๆของตัวเองให้มันได้ให้มันจบให้มันแบบเคลียร์ลงไปนะคะ ถึงแม้ว่าในใจคุณมันจะดูวุ่นวายสับสนเหมือนยังหาที่ลงที่จบในใจตัวเองไม่ได้อะเหมือนคุณยังอาลัยอาวรณ์ใครคนนั้นอยู่นะคะ แต่ใจตัวคุณเองอะเหมือนกับว่าถึงแม้จะวุ่นวายอยู่ในใจวุ่นวายลึกๆคิดถึงใครคนนั้น แต่ตัวคุณเองก็เป็น The Fool นะ The Fool ก่อนหน้านี้หรือ ตัวคุณเองอะค่ะอาจจะคบหากับใครคนนั้น เหมือนบอกคุณอาจจะบอกกับเขาก็ได้ว่าคุณยังไม่อยากผูกมัดยังอยากคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนอาจจะจุดเนี้ยค่ะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ใครคนนี้เดินออกไปจากความสัมพันธ์เพราะว่าคนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมีความรักความสัมพันธ์ที่มันสามารถพัฒนาไปได้แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะด้วยบุคลิกคุณยังไม่พร้อม เหมือนคุณมองว่าอยากคบแบบนี้อยากไปแบบนี้ไปก่อนนะคะมันเลยทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกท้อแท้แล้วก็เดินจากไปนะคะพอใครคนนั้นเดินจากไปคุณเลยรู้สึกว่าแบบ ในสิ่งที่มันผิดพลาดในอดีตนะคุณเริ่มเห็นคุณค่าของคนคนนั้นนะราชินีถือเหรียญคุณเห็นคุณค่าของคนที่เดินจากไปคนที่จบไปคนที่จากไปเหมือนคุณเคยมีแบบ มีความสุขอยู่ในมือแล้วคุณโยนมันทิ้งไปนะคะด้วยความที่คุณยังอยากเป็นอิสระยังอยากไปเรื่อยๆยังอยากใช้ชีวิตลันลามันเลยทำให้ใครคนนั้นน่ะหลุดลอยหลุดมือไป เมื่อวันหนึ่งที่คุณแบบรู้สึกเสียดายเห็นคุณค่าของใครคนนั้นน่ะนะคะแต่มันเหมือนเขาได้จากไปแล้วได้จบไปแล้วเหมือนไพ่ The Tower นะคะ ใจคุณยังรอเขาอยู่ไหมใจคุณยังรอเขาอยู่นะเหมือนไพ่6ดาบอะค่ะปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนาะที่มันเป็น The Tower มันจบมันจากไปมันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไปอะค่ะ มันต้องอาศัยเวลานะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะมันเหมือนต้องอาศัยเวลา นานพอสมควรนะถึงจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความรักความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอยากจะได้เขากลับมา อยากจะถือเขาไว้ อยากจะให้เขาย้อนกลับมามองเห็นคุณค่าของคุณอีกครั้งหนึ่ง มันทุกสิ่งทุกอย่างรอเวลาอย่างเดียวนะคะ 9 เหรียญ ตอนนี้ตัวคุณถามว่ามีความสุขไหม ตัวคุณก็มีความสุขนะ คุณอยู่ในมุมของคุณที่คุณมีความสุข เหมือนอารมณ์ว่าถ้าก่อนหน้านี้คนคนนั้นคุณอาจจะแต่งงานด้วยหรือเป็นแฟนคุณนะ มันอาจจะมีการหย่าร้างขึ้น หย่าร้างกันเกิดขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในโหมดของแม่ม่ายคนโสดก็เป็นได้นะคะ อารมณ์เป็นคนโสดที่โสดสวยรวยรวยรวยอยู่แบบนี้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็แบบว่าอยู่ในโหมดแบบรอรอไปก่อนนะ รอรอมีตังรอไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนคุณรอเขาได้ เขาก็รอคุณได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ใครคนนั้นจะหวนกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ไหมคะ ใครคนนั้นที่ชาวธาตุน้ำรออยู่เขาจะกลับเข้ามาไหมคะ เขาจะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณไหมคะ 5 ดาบ เหมือนคนคนนี้นะ เขายอมแพ้ต่อความรักหรืออุปสรรคที่มีระหว่างคุณไปแล้วนะคะ Justice เขาอาจจะเคยร้องขอความรักความยุติธรรม หรืออาจจะเคยพูดกับคุณหลายครั้งแล้ว ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีอิชชูมีประเด็นกันเนาะที่ทำให้เขาเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไป Justice เขาอยากได้ความยุติธรรมให้กับตัวเขาเอง เขายอมแพ้ต่อความรักความสัมพันธ์กับคุณไป The Magician ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณรักเขา หรือเพื่อให้คุณแบบว่าเห็นเขาอยู่ในสายตานะ แต่พอวันหนึ่งมันเหมือนสุดท้ายแล้วอะมันทำไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะยอมแพ้และเดินจากไปนะคะ ไพ่สำรับนี้ 5 ดาบมันเป็นการยอมแพ้การหยุดการให้ความยุติธรรมกับตัวเองที่เขาจะไม่พยายามทำอะไรแล้วนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ 6 ถ้วย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแต่มันติดอยู่ที่ว่า 5 ถ้วย มันเหมือนเขาเคยผิดหวัง เขาเคยผิดหวังกับคุณ เคยผิดหวัง เขาเคยตั้งความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้กับคุณ แล้วมันผิดหวังอย่างรุนแรงอะนะคะ มันเลยทำให้เขาจบจากไปจากคุณอะนะคะ The Hermit เขาอยู่ในที่ของเขาอะ เขาเหมือนตอนเนี้ย คนคนนี้เขาน่าจะอยู่นิ่งๆ คิดหาทางออกในความรักความสัมพันธ์ เหมือนเขาก็ไม่ได้ทำอะไร คนคนนี้เขาไม่ได้มีใครใหม่นะคะ แค่เขาอยู่ในที่ของเขาแล้วแบบ เขาก็อยากจะมาหาคุณ อยากจะคิด แบบ ฟื้นคืนดี เพียงแต่ว่าความรักในอดีตมันทำให้เขารู้สึกผิดหวังจนเขาต้องแบบขอเวลาให้อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ สักพักหนึ่ง The Hermit โหมดจำศีล โหมดอยู่คนเดียว ไม่อยากติดต่อกับใคร ไม่อยากพูดคุยกับใครนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำคะ ใครคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำคะ The Hangman เขาคิดเยอะคิดมากนะ เขาเครียดอยู่นะคะตอนนี้ The Lover แต่ยังไงเขาก็ยังรักชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่เขารักมาก คุณก็รักเขามากเช่นกัน อัศวินถือไม้เท้า คุณก็มีอัศวินถือไม้เท้า เขาก็มีอัศวินถือไม้เท้า มันเหมือนกับว่า เขาก็อยากจะ take action อยากจะมาหา อยากจะติดต่อสื่อสาร แต่มันเหมือนว่ามันยังมีอุปสรรคอยู่ เหมือนเขายังคิดไม่ตกอะค่ะ เมื่อเขาคิดตกเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ ใจเขาคิดยังไงอีกคะ ใจของเขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำอีกคะ 10ไม้เท้า เขาเหนื่อยนะเหมือนตอนนี้เขาอยากขอพัก แต่ถ้าถามว่าเขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาก็อยากไปต่อกับคุณ แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบขอนิ่งๆ ขอพัก ขอดูแบบบรรยากาศไปก่อน 9ดาบ เขาเจ็บปวดเสียใจกับ ความรักระหว่างคุณก่อนหน้านี้ มันน่าจะมีอุปสรรค หรือมันอาจจะมีปัญหาที่รุนแรงนะ เขาเจ็บปวดเสียใจ เขาทำอะไรไม่ได้ เครียด ทุกวันนี้เขาก็ยังเครียดอยู่นะ Ace of Swords การจากไปของเขาน่าจะเป็นการตัดสินใจของเขาแล้วนะคะ เหมือนคนคนนี้การที่เขาจากไปจบไปเรื่องราวระหว่างคุณมันอาจจะจบไปแล้ว แล้วเป็นการตัดสินใจที่มันเจ็บปวดนะคะ เขาไม่ได้มีความสุขนะที่เขาเดินจากคุณไป แต่เป็นการตัดสินใจที่เขาไม่อยากจะทนหรือไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ แต่ใจเขาก็อยากจะกลับมาอยู่นะ อนาคตเขาในชีวิตชาวธาตุน้ำนะคะ 6เหรียญ The Star และ 8 เหรียญ เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็อยู่คนเดียวได้นะคะ อนาคตเขาในชีวิตคุณมองว่าตัวเขาอะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนให้หรืออาจจะเป็นคนที่ support คุณ หลังจากนี้ถ้ามีการกลับมามีการติดต่อสื่อสารนะเขาก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ถ้าเขากับคุณไม่ได้กลับมาหากันนะ 6 เหรียญ การให้และการรับ มันไม่มีการให้ มันไม่มีการรับ มันไม่มีการกลับมาของคนเก่าๆ หรือเขาไม่สามารถกลับเข้ามาได้ ถ้าถามว่าเขาอยู่ได้ไหม เขาก็อยู่ได้ เขาก็หันไปโฟกัสกับเรื่องการเงิน คุณก็หันไปโฟกัส ในเรื่องการเงินเหมือนกัน เขาเห็นคุณค่าในตัวเขาเองอะนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเขาอีกคะ 8 ดาบ เขาเครียดนะ เขายังคิดถึงแต่เรื่องของคุณอยู่เลยนะคะ คนคนนี้ Strength แต่เขาเป็นคนเก่งนะ เขาสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ 8 ถ้วย เขาเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ ขอไพ่บทสรุปเขาหน่อยค่ะ สี่ถ้วยเขาผิดหวังนะ เหมือนเขาผิดหวังอะแต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ราชินีถือถ้วย The Fool คุณเป็น The Fool เขาก็เป็น The Fool เหมือนต่างคนต่างอยู่ในโหมดของตัวเองเป็นอิสระในแบบของตัวเอง กลับไปอยู่ในจุดของตัวเองนะคะไปมีความสุขอยู่กับตัวเอง ให้อิสระกับตัวเองที่ว่าไม่เคยให้มานะคะ เขามองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะกลับมาไม่ได้อีกแล้ว เขาก็เลย อยู่กับตัวเองนะคะ พยายามจัดการเรื่องราวในจิตใจของเขา ให้มันผ่อนคลายลงให้มันอยู่ให้ได้ เขาพยายามทำตัวให้เป็น The Fool นะ เหมือนจะไม่เครียดแต่เขาก็เครียดนะคะ เขาก็ยังอยากถือคุณไว้ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เพียงแต่ว่าอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกระทบต่อจิตใจเขารุนแรงเขาเลยเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะกลับมา มันก็เหมือนไพ่6ดาบนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอาจจะต้อง รอเวลาที่เหมาะสม รอเวลาที่ใช่ ถ้าคุณกับเขาใช่ยังไงก็ได้กลับมา แต่ว่า ถ้าดวงมันใช่ The Wheel of Fortune ออกมาว่ายังไงก็จะได้กลับมาเขามี6ถ้วยคุณมี The Wheel of Fortune ก็ยังพอจะมีโอกาสนะ อาจจะต้องรอเวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำคิดยังไงกับเขาคะ6ถ้วย คุณอยากให้เขากลับมาแล้วคุณก็อยากกลับไปต่างคนต่างมี6ถ้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม6ถ้วยกับ6ถ้วย คือต่างคนต่างอยากกลับมาในความสัมพันธ์ยังรักกันอยู่ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ ชาวธาตุน้ำรักเขา เขาก็ยังรักชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ7ถ้วย คนคนนี้เหมือนเป็นคนในฝันของชาวธาตุน้ำเนาะ เด็กถือเหรียญ เป็นคนที่มีคุณค่า คุณเริ่มเห็นคุณค่าของคนคนนี้ในวันที่เขาจากไปแล้วอะ คุณอยากให้เขากลับมา คุณฝัน ว่าอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ The Hangman คุณก็เครียด เขาก็เครียดทำไมเครียดด้วยกันทั้งคู่ Ace of Wands คุณอยากขอโอกาสจากเขาอีกครั้งหนึ่ง หรืออยากให้โอกาสเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนยังรักกันอยู่นะคะเนี่ย สองดาบยังตัดสินใจไม่ได้ มันจะมีการตัดสินใจนะคะ เหมือนคุณอยากให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ยังอยากให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณเองชาวธาตุน้ำคุณลังเลว่าจะเดินหน้าไปกับคนใหม่ หรือว่าจะให้โอกาสคนเก่าๆ อยากจะขอโอกาสคนเก่าๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ใจคุณ 80-90% คุณอยากได้คนเก่ากลับคืนมานะคะ มันเลยภาวะพะวงอยู่ มันเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ถูกอกถูกใจถูกสเปค คือเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ มันเหมือนว่าเราจะเจอคนที่ใช่ได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ลักษณะนิสัยที่ตรงกันก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุน้ำคิดยังไงกับเขาคะ สี่ไม้เท้าคุณมองว่าเขาเป็นคู่ชีวิตได้เลยนะคะ คนคนนี้คุณรักเขามากอะ ราชินีถือถ้วยเอาละค่ะคุณก็มีราชินีถือถ้วยเขาก็มีราชินีถือถ้วยต่างคนต่างรักกันยังอยากมีกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สามดาบดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็น third party แล้วนะคะ มันมีปัญหาแหละ อาจจะมีบุคคลที่3ในความสัมพันธ์นี้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวเขาคนนี้ที่เป็นบุคคลที่3ในความสัมพันธ์แต่คุณน่ะรักเขามาก ขาดเขาไม่ได้ยังอยากมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใจคุณคิดยังไงอีกคะ The Lover คุณรักเขามากนะ ชาวธาตุน้ำนี่รักเขามากเลยอยากจะพูดคุยอยากจะปรับความเข้าใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าดาบ คุณอยากจะสู้ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอยากจะมีเขากลับเข้ามาอยากจะทำทุกอย่างให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อนาคตคุณในชีวิตเขาล่ะคะ10ถ้วย จะกลับเข้ามาเป็นครอบครัวเด็กถือถ้วยเอาละค่ะ และอัศวินถือดาบ ดูเหมือนว่าชาวธาตุน้ำเนาะอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งอยากจะประคับประคองเหมือนชาวธาตุน้ำมาอยากจะได้เขาคืนมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอไพ่บทสรุปในชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ The Temperance คุณหวังว่ามันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะ Death คุณอยากจะให้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปราชาถือไม้เท้าณตอนนี้เนาะสิ่งที่ชาวธาตุน้ำทำได้นะคุณอาจจะต้อง โฟกัสในเรื่องการงานก่อนนะคะอะไรที่มันจบไปแล้วถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะได้กลับมานะคะ Death ความรู้สึกคุณมันจบจริงแต่ว่าเรื่องราวจริงๆอ่ะมันจะจบไหมก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณสองคนนะว่าจะได้กลับมาหากันไหมแต่ใจลึกๆคุณอ่ะอยากให้เขากลับมาคุณพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาราชาถือไม้เท้าคุณพร้อมที่จะ action พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่แบบ ตั้งมั่นมุ่งมั่นนะคะพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค The Temperance ถ้าคุณจบกันไปจากกันไปมันยังมีโอกาสนะ แต่ Death ออกมามันเหมือนกับว่าเรื่องราวของคุณอ่ะมันจบไปแล้วมันจบไป The Tower กับ Death มันอาจจะจบแบบไม่สวยนะเรื่องราวระหว่างคุณน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะคะระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะต้องรอเวลานะรอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น ไปมากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการ ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มองว่าเรื่องราวระหว่างชาวธาตุน้ำกับคนคนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาเหมือนคนคนนี้ตัดสินใจที่จะเดินจากไปแล้ว ตัวคุณรักเขาหวังว่าจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแต่ใจชาวธาตุน้ำเองก็คิดว่ามันน่าจะยากที่จะได้เขากลับคืนมามันเหมือนตัวชาวธาตุน้ำเองนะคะน่าจะทำร้ายจิตใจคนคนนี้ไว้เยอะเขาเลยเลือกที่จะเดินจากไป มันเหมือนต่างคนต่างเดินออกไปจากกันเพื่อไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองแล้วอะค่ะ แต่ในดวงของคุณมันยังมี The Wheel of Fortune ถ้าคนที่ใช่จะได้กลับมา เขามี 6 ถ้วย คุณก็มี 6 ถ้วย มันยังมีโอกาสอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาไปสักระยะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างคะ Engagement Your love life is ascending to a higher level communication คือถ้ามันมีการกลับมาของใครบางคนในรอบนี้นะ มันมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะ Getting to know each other คุณอาจจะต้องเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทัดเชื่อสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องการแหละ แต่ว่ามันน่าจะดีกว่า ถ้า เหมือนปรับตัวให้อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันไปก่อนนะคะ แนะนำสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ คุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาเรียนรู้ ถ้าคนในอดีตอะค่ะเขาไม่กลับมาแล้ว คุณก็ต้องปล่อยเขาไปนะ เดินหน้าต่อไป เหมือนชีวิตเราอะมันต้องเดินหน้าต่อไปอะค่ะ ถ้าเขาไม่กลับมาแล้ว คุณก็ต้องเดินหน้าต่อไป อาจจะมีคนดีๆ คนใหม่ๆเข้ามานะ เพื่อที่จะมาเติมเต็มแล้วก็มั่นหมายแต่งงานก็ได้ แต่ถ้าคนที่ใช่อะบอกเลย เดี๋ยวมันจะได้หวนกลับมา ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งคุณอยากแต่งงานกับเขานะคุณมองว่าในชีวิตอยากมีเขาอยู่ เพียงแต่สถานการณ์ตัวคุณกับตัวเขาตอนนี้ ถ้าในมุมมองความรู้สึกอะค่ะ มันเหมือนกับว่ามันจบไปแล้ว มันจากกันไปแล้วอะ แต่ยังอยากมีกัน แต่มันยังไม่มีใคร take action ใดๆ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่ารักกันมาก อยากมีกัน อยากเริ่มต้น แต่มันยังไม่มี action จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมา เหมือนทั้งสองคนรอเวลาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ยูนิคอร์นอยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างคะ Grow คุณต้องเติบโตขึ้นนะคะณตอนนี้ไพ่แนะนำให้ชาวธาตุน้ำเติบโต การเติบโตเนี่ยอาจจะหมายถึงโตในความรู้สึก โตในความคิดนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความคิดเป็นเด็กๆ ไม่ทำอะไร ไม่ take action ใดๆ หรือ เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเป็นวุฒิภาวะที่ยังเด็กอยู่อะค่ะ แต่เมื่อสถานการณ์มันพาไปอะคุณอาจจะได้เติบโตได้เรียนรู้ ได้ใช้ประสบการณ์ในอดีต เพื่อทำให้ตัวเองอะได้เจอกับคนใหม่ๆ ได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆ แล้วเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ ประสบการณ์เก่าๆ น่าจะทำให้คุณได้เติบโตขึ้นนะคะ เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ I left you before you could leave me คือเขาเดินออกไปจากคุณนะ ก่อนที่คุณจะเดินออกไปจากเขา You speak to me through the music. I know I made Set up everything คือเขาอาจจะแบบ คือเขาอยากจะขอโทษทุกๆสิ่งที่เขาทำลงไปอะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือมันยังไม่มีสัญญาณเลย ยังไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสัญญาณบอกว่าคนคนนี้จะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่พร้อม คนคนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมานะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคำทำนายสำหรับชาวธาตุน้ำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ